เจียมกุยเมียน
คุย
เยี่ยมกุยเมียน นี่ ใช้ได้แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็รอปรับตั้งค่าเซตระบบใหม่ก็ น่าจะใช้งานได้ปกติแล้ว
หนักช่วยด้วยนะ อืม
ก็มั่นคงทุกอย่างแล้วนะฮะปรับทุกอย่างแล้วตอนนี้ แน่นเปี้ยนะฮะ แต่ก็ใช้งานอย่างเดียว บอกเลยว่ามึงเกระเลยนะฮะมึงเกระ
เอ๊ะก็มันนะ
<laughs> เวียทำไมทำไมยังไงเหยเอาเอาลองมือมุดเนี่ยมดแม่มดลอกไหม มอเตอร์เอ่อกล้องเวียบัตเลดเนาะเวียเวียสลิงมอเตอร์ เบอร์อ่ากล้องนู้นเวียกล้องเวียไซเวฟอันนี้กล้องอันนี้ บัตเลด
เที่ยงจะรวยจากมอเตอร์ไซค์
จะหน่อย นี่ลองจักรยานคันใหม่นะครับผมที่ซื้อมาเดือนหนึ่งฮะยังจะไม่ได้อันนี้ให้แม่ครับลองเป็นครั้งแรกฮะ ยังเก้เก้กังกังอยู่นะฮะเอาเร่ง ค่อยๆเร่งเร่งแล้วก็ไปเลย อ่าแต่เอ้า ก็ช่วงบ่ายๆนะครับคนไม่ค่อยมีนะนะฮะคนไม่ค่อยมี บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นะครับ อ่ะแกลองมาแล้วครับน่าจะเริ่มเป็นแล้วแหละ อ่ะไปแล้ว นี่ก็สบายขึ้น อ้าวหันกลับมา เอาขาลงสองข้าง อ่าบิดมาเลย อ่าน่าจะเก่งแล้ว เร่งเลยเร่งเลยถนนโล่งเร่งเลย นี่เป็นแล้วครับเป็นแล้วสบายแล้วครับ ไหน เป็นไงล่ะ ธรรมดาที่ไหน อ่าทดลองขี่เป็นเลยทำให้เป็นวันนี้ให้เป็น ขับให้เป็นเลยวันนี้ขับให้เป็น ไม่เป็นไม่ต้องกลับถุย <laughs> อยู่จึงจอกปีเอ๊ะ เวียมันดูล
ไปบานลื่นมาชื่นโชคพี่
นะวนมาปีไปรอบโอ้ยเจ๊เลยวน อย่างน่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ไปได้ชื่อปีเลยไม่แต่มวยไปยู่ชื่อชื่อชื่อผม
ไปแล้ว เยนาบ้านเปรยนะ บ้านเปรยเฮ้ยรู้สึกยังไงครับ
เออจริงจริงอ่ะพระ
โน่ไฮ อันนี้ก็โตเลยโตสเกยโตเร้งก็โตบาน
อืม
โตเมียงก็โตดอล
เออ
หลับวิ่งตะบาน
อืม
บอกเขาดักมุกกระเจงโมเลยตะเรียนโคเรียนคาเนี่ย อานุ เกษียณเลยอานุหนู อานุไอไอไอคันนั้นเกษียณเลยคันนั้น
โอ้โอ้มันก็เต่า
อ่าแต่ว่าแต่ว่า
nó mình thật rừng bé
หนูหายยืดจึงยอดสมุยนะต้องจึงปี
ừ chứ tí chặt tiền lấy và bê bàn lớn
มาดักเบียสปอร์ตโน่จะเตียงยา
Ấu còn kiến à rồi rồi thleph bộ motorcycle vừa thleph bê cái thứ
ผมมอเตอร์ไซค์ เปรประจำ
ừ
แต่ก็เปิดเลยก็ชินหน่อย
ừ chim
เปิดเรือจีเลยก็ชินระบอกใช่ไหม เฮ้ยเต้ประบาลเธอก็เตี้ยใช่ไหม
ừ បើ ថាកទួនមិនទេបើតកស្អិតរឹងពីក៏បែ នេះ
อืม แบยา
តែបើឈិនហើយមិនអុយ
เต้อาจจะเริ่มแจ้ให้นี่เริ่มแจ้ให้นี่เริ่ม
រត់
คงตัว
រត់ត្រង់ផ្លូវ
เริ่มตรองเราให้ก็แล้วมันมันก็เกกังเกกังเนาะ
អអត់ទៅនៅ
อืม เร่งครั้งรถครั้งเร่งไต่รถไต่ อ่าลองรถข้างๆหน่อยมั้ย มือ
នៅលោតមិនឬ ក៏យុនៅបរិយអេបើវាជប់ដាក់ជើងពីរ
อ่า ได้จึงปีอ้าวตัวติด
ឡើង តែមួយខ្លះដួល
ตัวติดตัวติด
បរិយក៏ បរិយ
โอ้ยเจ๊เลยนี่โอ้ยเจ๊เลย
បរិយដៃឆ្វេងនេះអូណែននតែក្នុង វា
อืม ไปเลย
មានដៃខាងរៀងខ្លាចមិនហ៊ានបរិយ
บาทโอ้ยเจ๊เลยไงเนี่ย
បើទៅលើកឡើងរត់រត់ស្អែនឹងលើកជើងឡើងអឺ
<laughs>
អារត់បើរត់ទៅលើកជើងឡើងក៏ដួលហើយ
รถไต่ขนับ ก็จโรจโรตัวเลย ควายเต้า
អឺថ្មី
แล้วก็เลื่อนเจนจักรยานหน่อยจักรยานก็ทีบตัวหลังล่างเนินเนี่ย
ទេស្នំអើយរឯងទៅរៀនណូមានរត់ក ដើទៅ
อืม นี่ก็ประสูแล้วใช่ไหม สมัยเจ้าเรียนไหนเนี่ยนะ
ទៅត្បូង
จะบงนะ
ក្រ ទៅរៀនខោណាយូរយូរឯនេះបើទីងទៅទៅទីកាត់ក្លង
อ๋อโลกกัดแพก
អឺវានេះគ្រឿនណាបេទេណា
เนาตัวติดวะ โอ้ปัจจัยพรุษบัน
នៅខាតាំងថាខៃដួល
กัดตังแก้ไขทำไมเจ้า
អឺ
อ๋ออ๋อลินรู้นี่เฮ้ยคือค่ะ
ដាក់ ក្រោយវាយ៉ា
บาท ถือทาไปเนี่ยก็โรยเฮ้ยนะคือทาพระโรยอะไรให้ประบาลเลย
អឺ អឺ
กัดตังก็จัดการเองเจ้า
អឺទៅធ្វើខៃទេ
อืม
มันคือรู้ไปពីដើម
นู่หอยไปได้ไหมก็มันเคยนี่เฮ้ย
អឺបើ គឺណាបារបូត
ก็ นู่หอยถามมาจ่อเลิงจ่อติดตัวมันก็รีบอาจจะ อ่ากล้องเพลิงเนานะ
អឺมันក៏ចេះ
ทิบจ่อทิบเลิงทิบจ่อเลิงเปร่งฮะ รู้วิธีด่ามาเลยไหน เราเลือดใดกลองมัน
ហាត់ជីទៅក៏ហ៊ានលឿន
อืมอ่าลองปรับสิ จีตัวเมียงตัวโมปีแล้วก็มัน
ហើយ មើល មើលក្រោយមើលកញ្ចក់ឃើញអា បើរត់ក្រោយ
อืม อืม อ่าปรับทำไมเจ้าปรับทำไม
អូ ប្រាប់ថ្មី
อืม อ่ะไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจบกันที่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี กันต่อไปนะฮะ